สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันจ่าเอกพัฒน์ ผดุงญาติ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง เป็นประธานวางพวงมาลา และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารและคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตาม ตรวจเยี่ยมสนามสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามสอบของสถานศึกษาในสังกัด โดยการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นไปตามมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัด เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับกาชาดจังหวัดอ่างทอง สนับสนุนอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อมอบให้กับตัวแทนผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ตำบลจระเข้ร้อง เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ พนักงานที่ร่วมกันกรอกกระสอบทราย วางเป็นแนวกั้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม และประชาชนในพื้นที่อำเภอไชโย หลังสถานการณ์น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารลงนิเทศ ติดตาม ตรวจเยี่ยมสนามสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมให้กำลังใจนักศึกษาทุกระดับ ณ สนามสอบของสถานศึกษาในสังกัด โดยการจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ กศน.อำเภอป่าโมก ร่วมสนับสนุนอาหาร น้ำดื่ม และถุงยังชีพ ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางจัก อำเภอวิเศษชัยชาญ และพื้นที่ตำบลบางปรากฏ ตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เพื่อให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ประชาชนที่ร่วมกันบรรจุกระสอบทราย สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมประจำเดือนเพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง นอกจากนี้ได้มอบเกียรติบัตรผู้ประสานงานภาคีเครือข่าย จากกอรมนจังหวัดอ่างทอง พนักงานที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาที่รายงานผลการดำเนินงานต่อเนื่องได้รวดเร็ว ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับฟังนโยบายจากนายสุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการ กศน.ในการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนโยบายที่สำคัญให้แก่หน่วยงานในสังกัดสำนักงาน กศน.ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ อี ที วี Channel ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหาร กศน.อ่างทอง ที่ผ่านการอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมชี้แจงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือระดับสถานศึกษา ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า เก้าสิบ ปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง เพื่อรับฟังการชี้แจงการขยายผลการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือระดับสถานศึกษาในรูปแบบออนไซต์ต่อไป ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโครงการประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งผลการประเมินสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการประเมินเพื่อเลื่อนเงินเดือนและเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ ซึ่งจะเป็นการลดระยะเวลาและลดขั้นตอนในการจัดทำเอกสารหลักฐานต่างๆ เพื่อรับการประเมินทั้งการเลื่อนเงินเดือนประจำปีและการเลื่อนวิทยาฐานะ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับมอบน้ำดื่มจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอ่างทอง ที่ร่วมสนับสนุนน้ำดื่มให้สถานศึกษาในสังกัด เพื่อช่วยเหลือให้บุคลากรนักศึกษาและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโครงการพัฒนาแผนปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ของสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างชัดเจน และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอสามโก้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิจกรรมอื่น ๆ นำคณะครูและนักศึกษาแกนนำ อาสายุวกาชาด มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอสามโก้ กศน.อำเภอเมืองอ่างทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมอื่น ๆ นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน ณ ศูนย์การเรียนรู้ขุมทรัพย์ทางปัญญาเทศบาลอ่างทอง กศน.อำเภอโพธิ์ทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาต่อเนื่อง จัดทำข้อมูลจบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ทำเนียบวิทยากร รวบรวมคลังปัญญาผู้สูงอายุ และภูมิปัญญาที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมเนื่องในวันสวรรคตรัชกาลที่ เก้า และวันปิยมหาราช และจัดทำหนังสืออีบุ๊กเผยแพร่สื่อออนไลน์ กิจกรรมอื่น ๆ นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน และมอบเจลแอลกอฮอล์ชนิดพกพา ณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง กศน.อำเภอป่าโมก การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้เข้าสอบ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมอื่น ๆ บริจาคอาหารกล่อง ข้าวสาร อาหารแห้ง จำนวน หนึ่งร้อย ชุด ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลบางปรากฏ และตำบลโผงเผง และนำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน จำนวน สามสิบแปด คน ณ โรงพยาบาลป่าโมก กศน.อำเภอแสวงหา จิตอาสา ร่วมโครงการแสวงหาหน้าบ้านสวย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันสวรรคตรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมอื่น ๆ นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ณ เทศบาลตำบลแสวงหา กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดสอบ เอ็น เน็ต ณ สนามสอบ พื้นที่ กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาต่อเนื่อง จัดประชุมบุคลากร กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมอื่น ๆ ลงพื้นที่มอบอาหารและเครื่องดื่ม ของใช้ให้กับผู้ประสบภัย และร่วมบรรจุกระสอบทราย ณ พื้นที่ตำบลบางจาก อำเภอวิเศษชัยชาญ กศน.อำเภอไชโย การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน หกสิบเอ็ด คน ณ โรงพยาบาลไชโย การศึกษาตามอัธยาศัย จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์วันสำคัญเดือนตุลาคม และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมอื่น ๆ จัดทำอาหารและมอบสิ่งของน้ำดื่ม เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอไชโย